ที่สุดแล้วภูริพลบุญสอนหรือน้องบิว จบที่ 4 วิ่ง 100 เมตร กรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก U20 สวัสดีครับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามอัปเดต ข่าวความเคลื่อนไหวของวงการกีฬาไทย โดยเฉพาะวงการกรีฑาล่าสุดผลการแข่งขันของน้องบิวออกมาแล้ว จะเป็นอย่างไรรับฟังได้ในคลิปนี้ ก่อนไปฟังรายละเอียดจากข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไป เรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ผลออกมาแล้วนะครับสำหรับกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก 2022 รุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี ที่จัดขึ้นที่เมืองคาลีประเทศโคลัมเบีย ในรายการวิ่ง 100 เมตร รอบชิงชนะเลิศ ซึ่งน้องบิวของเราเนี่ยนะครับ หรือว่าภูริพลบุญสอนวัยเพียง 16 ปี ได้ลงแข่งขันในลู่วิ่งที่ 5 ด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะออกสตาร์ทได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ รั้งอันดับสุดท้ายในช่วงต้นเลยทีเดียว แต่ก็ยังเร่งสปีดตอนปลายทำเวลาได้ 10.12 วินาที เท่ากับเบนจามินริชาร์ดสันจากแอฟริกาใต้ ที่ได้อันดับที่ 3 แต่เบนจามินริชาร์ดสันเอาชนะภาพถ่ายไปแบบหวุดหวิดทำให้บิวคว้าอันดับที่ 4 ชวดเหรียญรางวัลอย่างน่าเสียดาย ส่วนเหรียญทองเป็นของเลสไซเตโบโกแชมป์เก่าจากบอตสวานาสร้างสถิติโลกขึ้นมาใหม่ ด้วยสถิติ 9.91 วินาที เหรียญเงินบูวาจีครูมี จากจาไมกาเวลา 10.02 วินาทีทางนี้ภูริพลบุญสอนเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะพลาดเหรียญแต่ก็ยังสร้างสถิติประเทศไทยขึ้นมาใหม่ได้ ในรอบรองชนะเลิศ ด้วยเวลา 10.09 วินาที ด้วยอายุเพียง 16 ปี และยังมีเวลาพัฒนาและก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อความสำเร็จในอนาคตอีกไกลเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ น้องบิวก็ยังมีให้ลุ้นวิ่ง 200 เมตร ซึ่งเป็นตัวเต็งและก็ระยะถนัดด้วยนะครับ โดยจะลงแข่งรอบคัดเลือกในวันที่ 3 สิงหาคม เวลา 23:25 นาทีส่วนรอบรองและรอบชิงชนะเลิศ จะแข่งขันในวันที่ 4 สิงหาคมนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากสยามสปอร์ต และขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากสนุกนะครับ และนี่ก็เป็นผลการแข่งขันวิ่ง 100 เมตร ในกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก ซึ่งล่าสุดน้องบิวของเราถูกตัดสินเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 4 ในเวลาเท่ากันกับอันดับที่ 3 ที่มาจากแอฟริกาใต้ ซึ่งครั้งนี้น้องบิวก็ได้โชว์ศักยภาพให้ชาวโลกได้เห็นว่าหนุ่มน้อยลมกรดของเรา อนาคตสดใสไปได้ไกลระดับโลกแน่นอนสำหรับน้องบิวของไทยเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆด้วยกันต่อไปสำหรับ FanFirst เปิดข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ